ใส่พริกลงไป
สวัสดีครับทุกคน
ครับ
บ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมตอนนี้พี่นัทก็ทำกับข้าวรอลูกๆแล้วนะครับ
แต่ลูกหาย
กับข้าวก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยทุกคนนี่ รอทุกๆคนแล้วนะครับกับข้าวเช้าวันนี้แบบว่า เมนูง่ายๆ
ง่ายๆ คือข้าวต้ม
อันนี้คืออะไรพี่
คะน้าปลาเค็ม
โอ้โห วันนี้แบบ เคยกินในร้านอาหารนะเนี่ยปลาเค็ม
มันเป็นยังไงรสชาติ
อร่อยเด้อ
เดี๋ยวให้ซีดูด้วยอ่ะ
อันนี้ปลาเค็มก็ขอบคุณพี่กุ้งนะ
ใช่พี่กุ้งนะคะให้ปลาอินทรีมา
พี่กุ้งส่งมาให้
ใช่ เจ้าระวังเด้อ ไฟจะลุกเลยเด้อ
โอ้ยไฟลุกเลยเหรอ เฮ้ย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 
ทำไฟลงทุนเด้
โอ้โหแบบแรงมากพี่
ใช่
น้ำมันขอน้ำมันนะ
เอาเบาก่อนก็ได้เอา
มันแห้งปวดหัว
โอ้ย ให้มันหอมๆด้วย
โอ้โห ไฟแรงครับทุกคน
ไฟแรง เอายัง
มาเลย ว้าว
ไฟแรงอย่างนี้
ธรรมดาแล้วดู
ก็ใส่
โว้ สุดยอด
<laughs> ต้องไฟแรงอย่างนี้ โอ้
มันจะไหม้ด้านข้างครับพี่
โห
โอเคพอแล้ว แค่นั้นแหละ ว้าว
คะน้าไฟลุก ตรงนี้ พี่เพชรตื่นมาค่อยผัดอีกจาน กินสองคนก่อนวันนี้
ว้าว
เห็นบ่หอมยัง
หอมมากเลย ทุกคน น่าทานมากเลยนะครับ ผัดคะน้าไฟแรง
คะน้าไฟแดง คะน้าไฟลุก
สุดยอด ไม่ธรรมดานะเนี่ยข้าวอร่อยนะเนี่ย
ไม่ธรรมดานะเนี่ย หิวแล้วสิเนี่ย
สุดยอดไปเลย
อ่ะเสร็จ
เสร็จละ เร็วเลย
เร็วไหม คะน้าไฟลุก
ไปกินก่อนแล้วครับตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย
เราก็กินก่อน
เพราะว่าเราจะไปธุระกันวันนี้
ใช่ ใครบีบแต่เรียกเรา อ่ะ กินข้าวเสร็จเราก็จะไปทำงาน
ว้าว ทุกคนดูกับข้าวของเราวันนี้ มีผัดคะน้า
ปลาเค็ม
ปลาเค็มแล้วก็มี
ยำกุ้งแห้ง
ทอดไข่ ยำกุ้งแห้ง แล้วก็มี นี่เลยครับ 2 ชิ้นนะฮะ
เราจะไปบ้านนาแต่เจ้าของบ้านยังไม่ตื่น
<laughs> วันนี้เราจะไปบ้านพี่หนูนานะครับเราจะไป ช่วยพี่หนูนาเพราะว่าเราก็ทำใกล้จะเสร็จแล้ว
ลอกคออันนี้สอบเอ้ย วีออสบอกจะมากี่โมง
เขานัดกัน9 โมง
บอก
เดี๋ยวรอดูอีกแล้วนี่
รอดูก่อนนะ
รอดู
มากินข้าวกัน บ่ต้องรอพี่เพชรเพราะว่าพี่เพชรยังบ่ตื่น
ใช่ให้นอนเต็มที่ไปเลย
ให้นอนไปเลย
เพราะอันนี้อากาศหนาวทุกคน
ได้
อากาศหนาว
อากาศหนาวให้แกนอนไป
นี่กับข้าววันนี้นะครับนี่
นี่ไง
อ๋อมีข้าวต้ม
ดีเจ จัดเพลง
พี่เบียร์ไม่เอาข้าวต้มเลย
เอาอะไร
มีข้าวสวยไหมล่ะไม่มีป่ะ
ไม่มี
อ๋อเบียร์ข้าวเหนียวก็ได้
ฮะ
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียว
มันต้องกินข้าวต้ม
เหรอ
เออกับข้าวนี้มันต้องกินกับข้าวต้มโอ้ย มาจากไซเลยนี่
เอาเฮ้ยคนอีสานเด้
เอากินได้เขากินได้ลองกินดูมันไม่ตายดอก
บ่
แซ่บ
บ่
เจ้าจะกินเป็น10 ถ้วยเลยล่ะค่อยบอกเจ้า
เหรอ
ช้อนอยู่ใส่มั่งวะเนี่ย
นี่ไงอยู่ไหนนู่นไปล้างใส่ในนู่นนะ
โอ้ย
นะทุกคนนี่ครับกับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะครับกินกับข้าวต้มนะทุกคน เอา มาเด้อมากินข้าวด้วยกันนะครับทุกคนนะฮะสวัสดีครับ